สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะทำเกมยิงลูกโป่งนะคะ ก่อนอื่นก็เอาตัว sprite ออกนะคะ แล้วหาตัว sprite ที่ชื่อว่าบอลลูนนะคะ หรือว่าลูกโป่งนะคะอาเจอแล้วนะคะ คลิกเลยนะคะ หลังจากนั้นไปที่ costume นะคะ แล้วก็ทำการเลือกลูกที่เราชอบแค่ลูกเดียวนะคะ สีเดียว อาจจะเลือกเป็นสีม่วงนะคะ แล้วให้เราสร้างนะคะโคลนอีกสองตัวนะคะ duplicate นะคะ คลิกขวานะคะ ใช้เป็นตัว brush tool นะคะ และเลือกเป็นสีขาวนะคะ เลือกตัวพู่กันด้วยนะคะ ใช้ทำการเพื่อให้ลูกโป่งนี้แตกนะคะ นี่เรากำลังยิงนะคะพอยิงเสร็จนะคะ ใช้คลิกขวา duplicate นะคะ และใช้ยางลบนะคะ แล้วก็ทำการเลือกสีขาวเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้ก็ปุ๊บนะคะ ลูกโป่งแตกนะคะทุกคนนะคะ นี่คือเสร็จนะคะ ลูกโป่งแตกแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ไปที่ sprite นะคะ แล้วก็เลือก Paint นะคะ ให้ใช้วงกลมนะคะ อย่าลืมกด Shift นะคะ ก่อนอื่นต้องเลือกสีก่อนนะคะ ว่าใช้ตัวสีอะไรนะคะ ตรงนี้ปิดไว้นะคะ ตัว fill เนี่ยนะคะลากนะคะ เส้นเราสามารถเลือกได้นะคะ อยากได้กี่เส้นเส้นขนาดเท่าไหร่นะคะนะคะ หลังจากนั้นค่ะใช้เส้นตรงนะคะ อย่าลืมกด Shift นะคะ กด Shift มันจะเป็นเส้นตรงนะคะนี่คือตัวตัวยิงของเรานะคะ เราไปที่ลูกโป่งอีกครั้งหนึ่งเลือกภาพแรกนะคะ ตอนนี้เขียนโค้ดนะคะ ไปที่โค้ด sprite ก่อนเลยนะคะ ตัว sprite หรือตัวยิงนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยใช้โค้ดนี้เลยนะคะ ก็คือทำตัวยิงก่อนนะคะ ไปที่ Event นะคะ When click นะคะ อันนี้ต้องรีบหน่อยเพราะว่าครูสามารถอัดได้แค่ สิบ นาทีนะคะ ใช้คำสั่ง forever นะคะ console forever นะคะ แล้วใช้คำสั่ง motion นะคะ go to ตรงนี้ให้ใช้เป็นคลิกเมาส์นะคะ ก็คือให้ไปอยู่หลังเมาส์นะคะ ไปใช้คำสั่ง go to front นะคะ go to front นะคะ คือคำสั่ง look นะคะ เลื่อนไปข้างล่างนะคะ มีคำสั่ง go to front ลองรันดูนะคะ ตัวนี้ จะเมาส์เนี่ยจะเลื่อนและมีตัวยิงนะคะ ตามติดเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ให้ไปที่ลูกโป่งนะคะ แล้วทำการใช้คำสั่ง when click นะคะ When click แล้วนะคะ ให้ไปที่เราซ่อนลูกโป่งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า เพื่อที่ไม่ให้ลูกโป่งเนี่ยอยู่นะคะ ให้หายไปนะคะ ค่อยออกมานะคะ แล้วใช้คำสั่ง forever นะคะ ตามด้วยคำสั่ง wait นะคะ เพื่อที่ให้ทำการสุ่มค่าลูกโป่งนะคะ แล้วก็ไปที่คำสั่ง pick random นะคะ ตรงนี้ใช้ หนึ่ง ศูนย์จุดสาม นะคะ ถึง หนึ่ง นะคะ ให้รอนะคะ ใช้คำสั่ง control เลือก create clone myself ตรงนี้นะคะ ลองรันดูนะคะลูกโป่งยังไม่มานะคะ ต่อไปใช้คำสั่งต่อไปค่ะ when I start add a clone นะคะ จากนั้นเราใช้คำสั่ง show ลูกโป่งมานะคะ เลือกคำสั่ง change color ลูกโป่งจะโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ และใช้คำสั่ง pick random เพื่อให้มันทำการสุ่มค่าของลูกโป่งนะคะ ตรงนี้ใช้ หนึ่งถึงสองร้อย นะ ให้ขึ้นมานะคะ ไปที่คำสั่ง motion นะคะ แล้วเลือก go to random นะคะ ให้สุ่มค่าลูกโป่ง ให้ขึ้นหลาย ๆ สีนะคะ ไปที่ set y by นะคะ ตรงนี้ให้เลือกเป็นลบหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ก็คือให้ไปชนตรงนี้นะคะ หรือขึ้นมานะคะ ก็คือให้หายไปนะคะ หลังจากนั้นใช้คำสั่ง replace until นะคะ replace until นะคะ อย่าใช้ผิดนะคะ ตรงนี้ไม่ขึ้นนะ แล้ว operator นะคะ เราใช้เท่ากับนะคะ และใช้คำสั่งคำสั่ง motion นะคะ แล้วเลือก y position นะคะ เพราะว่าเราตั้งค่า y y นะคะ ตรงนี้เลือกเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ใช้คำสั่ง change y by นะคะ เท่ากับ ห้า นะคะ ก็คือให้ขึ้นครั้งละสี่ ห้า นะคะ อ้าว ใช้คำสั่ง this is clone นะคะ ที่ control เนาะ เพื่อที่ให้มันแตกนะคะ เวลามันขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เราใช้คำสั่งเพิ่มอีกอีกอันหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกโป่งเนี่ยทำการยิงไปที่ when I start add a clone นะคะ แล้วก็เลือกคำสั่ง control forever นะคะ เลือกคำสั่ง if then นะคะ ให้ซ้อนข้างในเลยนะคะ เลือกคำสั่ง operator นะคะ แล้วเลือกคำสั่ง and นะคะ ไปเลยนะคะ แล้วเลือกคำสั่ง sensing นะคะ ใช้คำสั่ง mouse down นะคะ คือเมาส์ คือ mouse down นี้ก็คือเจอกันนะคะ เจอ เจอกับเมาส์นะคะ ก็ทำการ touching ก็คือเมื่อเมาส์ไปแตะนะคะ ก็ให้ลูกโป่งเนี่ยแตกนะคะ หลังจากนั้นไปใส่เสียง start sound prop นะคะ และใช้คำสั่ง look นะคะ switch costume ตรงนี้นะคะ เลือกเป็น ศูนย์สอง นะคะ ก็คืออทำให้ทำการยิงนะคะ ให้รอนะคะ นี่สมมุติว่า ศูนย์จุดสอง นะคะ แล้วแต่นักเรียนนะคะ ให้รอแค่ไหนนะคะ ต่อไป switch costume อีกครั้งหนึ่งเป็น ศูนย์สาม นะคะ ก็คือยิงแล้วก็แตกนะคะ แล้วให้รออีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากนั้นให้ใช้คำสั่ง delete clone นะคะ delete clone ต่อนะคะลองรันดูนะคะนะคะนะคะ ถ้าลูกโป่งเนี่ยจะหายไปนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ